สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็น กี่ครั้งแล้วนะ ที่เราตบกัน ก็หลายครั้งแล้วนะคะ แล้วก็คน นี่ก็จะเป็นน้ำเปล่าแล้วก็ผสม ผสมสีผสมอาหาร สีผสมอาหารนะคะ ก็คนไปเรื่อย คนไปเรื่อยนะ จนกว่าสีผสมอาหารจะเข้ากัน คนไปเรื่อย เราก็จะชิมว่ามัน จำเป็น เราจะชิมว่า
น้ำมันไม่สีฟ้าไม่เยอะจะลงไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่
น้ำใส่ น้ำใส่ให้ฝนหน่อย
ก็คนไปเรื่อยนะ
น้ำใส่ใส่สีฟ้าหน่อยจะเล่น น้ำเอาสีฟ้าไว้นี้แล้วก็
แล้วก็
จะเอาน้ำ
แล้วก็คนไปเลยนะ จนกว่ามันจะไม่ติดนะ
ไม่ได้
แล้วก็มันจะสวย
น้ำของเฟิร์นเอาน้ำทำไม
เนื่องจากสีผสมอาหารผสมน้ำนะคะ แล้วก็มี glitter อยู่ข้างในนี่สี glitter นะ
เอามาให้เฟิร์นหน่อย
glitter แล้วก็จะเอาน้ำลงไปอีกเฮ้ย อะไรหล่นลงไป จากอันชันเหรอ glitter สีเขียวนะ แล้วก็จะมา เดี๋ยวเราก็ จะดูชัดๆเลยนะ ก็ นี่ก็ชัดเจนแล้วนะ โอเค นี่ก็ชัดเจนแล้ว แล้วก็คนนะ คนไปเรื่อยนะ
อันนี้ไม่น้ำ
โอเคค่ะ เราก็คนไปเรื่อย คนไปเรื่อยนะคะ จนกว่ามันจะนั่น จนกว่ามันจะด
เราจะเอานี่ไหมี เอานี่ไหม ช้อนน้อยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
คนนะ คนหน่อย
นี่นะ แล้วก็คนไปเรื่อยนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยจนกว่ามันจะนั่นงั้นเราก็ขอคนก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็คนไปเลยแล้วนะ คนให้มันเข้ากันเรียบร้อยนะคะ ก็จะมี glitter อยู่ด้วยนะ glitter คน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 
ทำไมของเฟิร์นไม่ได้แล้วอ่ะ
แล้วเราก็จะใส่น้ำยาสลามลงไป
ทำไมเฟิร์นไม่ได้แล้วแล้ว นี่ไม่ใช่น้ำยาลานะ
นี่ก็จะใส่น้ำยาสลามลงไปค่ะ นี่นะ
แล้วไปเป็นนี่
ก็จะเป็นสีฟ้าเช่นกันค่ะ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนก่อน
น้ำน้ำทำไมพี่น้ำผสมไม่ได้เลยอ่ะ
อุ้ยสีน้ำยาสลามไม่สวยอะ่ะ แล้วเราก็จะคนคนคนนะคะ อันนี้ก็จะมาทำน้ำยาสลาม คนไปเรื่อย รู้สึกว่ามันจะเริ่มดีแล้วนะ โอเคค่ะ พักไว้ก่อนนะ นี่นะคะก็เป็นกาวสีเหลืองนะ ที่เราผสมสีลงไปนะคะ เทลงไปเลย แล้วก็จะใช้ช้อนเล็กนะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็คน เฮ้ย สวยอะ สีเหลือง เฮ้ย รู้สึกดีจัง แล้วก็คนไปเรื่อยนะ ก็จนกว่าจะเข้ากันนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำเยอะไง เฮ้ย เป็นฟอง ฟองอะไรกันเนี่ย อ๋อ ฟอง ฟองที่เราใส่น้ำยาล้างจานลงไปนะคะ แล้วก็ใส่แต่ที่แรกแล้วนะ ลืมใส่ให้ผู้ชมดู อืม ก็เป็นฟองนะ สวยมาก เฮ้ย สายรุ้งเลยอะ
น้ำใส่น้ำยาเยอะแล้วมันก็คนเลย
ก็คนไปเรื่อยค่ะ มีขอฟองหน่อย
ได้
แล้วก็ขอฟองจากน้องนะคะ เพื่อจะทำให้มันสวยไง แล้วก็คนเช่นกัน
ของน้องสวยกลัวของน้องมีฟองเยอะ
แล้วก็จะคนเช่นกันนะคะ แล้วก็จะใช้ช้อนคน
น้องๆจะให้
ไม่เป็นไรให้ได้ละ แล้วก็คนเหมือนกันนะคะ นี่นะ ก็ได้ฟองแล้วนะ ที่เราใส่น้ำยาล้างจานลงไป แล้วก็กาวผสมกันนะคะ นี่ ก็ได้เฮ้ยไม่สวยอะ
สวยอ่ะ
นี่ ก็ได้ฟองนุ่มๆมานะ สีขาว
ขอน้ำยาหน่อย ขอน้ำยาพี่พีหน่อย
นี่นะคะ ก็เป็น
เอาฟอง
กาวผสมที่แบบดีมากนะคะ นี่ก็ได้แล้วนะ สวยอะ สีฟ้าคราม แล้วก็จะเกิดขึ้นเยอะเลย สีฟ้าครามนะ ก็สวยมาก ไม่ต้องผสมสียาก ก็เราก็ใส่อย่างนี้เลย ก็คือแบบหนูเขาชอบสีฟ้าไง คือ มันสวยอะ แล้วก็คนไปเรื่อยนะ แล้วก็จะโชว์ให้ดู นี่นะคะ เป็นไงก็จะเป็นสีฟ้านะ น่าจะนะคะ ใช่ สีฟ้า ผู้ชมก็เห็นกันแล้วแหละ
มันต้องเป็นกับสีเขียว
นี่ แล้วเราขอปิดกล้องดูนะ เต็มเสร็จแล้ว แล้วก็ใช้ช้อนเล็กนะ ช้อนเล็กๆอ่ะ
พี่ฟิล์มหนูหนูกันสีอะไรอ่ะ
กูก็ไม่รู้กัน แล้วก็คน ตีให้มันเป็นฟู แล้วขอยกภาชนะให้ดูนะคะ นี่ แล้วอ้าว ช้อน ช้อนตก ไม่น่าเลย
จะไปหลังบ้านเอาไปอีกฝั่งหนึ่ง
แค่นี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย